ครับเอาครับมาแล้วครับมันนี่ที่ได้เวลามายิงเงิน ตะข่ายนะครับ ตะข่าย อ่ามาเบิ้งครับว่ายิงไปแล้วแผงหนึ่งนะครับเดี๋ยวซูมเข้าไปเบิ้งเดี๋ยวไปเห็นนะครับยิงทับบานเจ็ดได้นะครับกันนกครับนี่ เห็นบ่ อันที่ระวังที่สุดก็คือไฟนะครับไฟสามเฟสนะครับนี่ อันตรายครับอันตรายต้องระมัดระวังนะครับผุนแมนมัดนะผุน นี่ ที่ได้ขึ้นยิงตอนบ่ายดีแล้วครับ เป็นกำลังใจกันนะครับนี่ตะไคร่กับพ่นสีเดียวหมดแล้วครับนี่ พร้อมที่จะยิงแล้วครับนี่ตั้งนั่งลานเรียบร้อยนะครับนี่ ก็ที่ได้อยู่สองล็อกนะครับก็จังใหญ่นั่งลานเทียนหนึ่งครับนี่ <coughs> เอาครับลุยครับ คลิปนี้ก็มีอย่างไรครับผมก็เอาผ้าเตียบไล่พันสายไฟไปอยู่เหลืออีกสองจุดพันในพันนะครับมัน มันนั่นเห็นนั่นมีเนียมมันไหมครับเห็นนั่นน็อตเห็นหัวน็อตนะครับเห็นหัวน็อตอันตรายนะครับนี่ ไปแล้วครับพร้อมแล้วครับสว่านยังเก่ามาหมดแล้ว เดี๋ยวขึ้นเตรียมยิงนะครับเตรียมน็อตเตรียมยังกันครับไปก่อนครับ